สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พามาเที่ยวที่ วัดรับร่อ ตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร น่าจะเป็นอำเภอท่าแซะค่ะ ก็มาเดินชมบรรยากาศ ในวัดนะ จะมีถ้ำ อยู่บ้างเลย แต่ว่า ไม่กล้าขึ้นไป บรรยากาศในวัดก็เหมือนเดิมจ้ะ ร่มรื่น เป็นวัดเก่ามากนะ พระท่านกำลังตัดหญ้า บรรยากาศดีมากเลยค่ะ น้องแมว น้องแมววิ่งใหญ่ จะมีถ้ำมีหน้าผาสูงมาก วัดถ้ำรับร่อ ถ้ำรับร่อ ด้านนู้นนะคะ ด้านนู้นจะมีถ้ำ เห็นมีบันไดขึ้นไปสอง สามที่ มันมีแผนที่ด้วย แผนที่ที่ว่า อันนี้ศาลาหมอพร เสด็จพ่อกรมหลวงของเรา ชื่อเต็มว่าชื่อวัดเทพเจริญวงเล็บ ถ้ำรับร่อ ตรงนั้นก็จะ เป็นทางขึ้นอีกหนึ่งถ้ำ นี่ก็จะเป็นทางเดิน เข้ามาแล้วก็ จะมีบันไดนี่แหละค่ะ บันได ที่ว่าจะ ขึ้นไปบนถ้ำ นั่นนะคะ เลี้ยวไปทางด้านขวา แต่ว่าไม่กล้าขึ้นค่ะ อันนี้ทางขึ้นถ้ำที่หนึ่งแน่น ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่บริเวณวัดเทพเจริญ เนี่ยค่ะ ที่หุงข้าว ห้องน้ำ หอฉัน ที่พักแม่ชี โรงละคร จุดเทียน ศาลาปู่เจ้าใส พิพิธภัณฑ์ หลายๆอย่างค่ะ และส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ทางเดินไปถ้ำเพชร เนี่ยค่ะ ไม่ได้สูงมากนะ ที่ว่าถ่ายเมื่อกี้ มีถ้ำ3บันไดขึ้นถ้ำ2บันไดขึ้นถ้ำ1นี่น่าจะเป็นแผนที่ถ้ำนะคะเนี่ย ถ้ำเนี่ยบริเวณแผนที่ถ้ำเนี่ย ก็จะเนี่ย สูงมากนะพูดถึงว่า เนี่ยจะมี เขาเขียนไว้ บอกแผนที่ไว้ นี่ก็เป็นหน้าผาค่ะ ในบริเวณวัดนะคะ นี่ภาพโดยรวม พระท่านกวาดลานวัดอยู่ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น วัดเทพเจริญ ตำบลท่าข้าม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร เนี่ยค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนก็เลยมาเที่ยววัด วัดถ้ำรับร่อนี่ก็ อยู่ห่างจากจังหวัดชุมพร ก็ ประมาณอยู่ที่ 25 กิโลได้ 25 กิโลเมตรได้ค่ะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่ดินแดนประวัติศาสตร์ วัดถ้ำรับร่อนี่มีประวัติศาสตร์เยอะนะ แต่ว่า ไม่ได้หาข้อมูล พามาชมมาเที่ยวเฉยๆค่ะ แล้วเราก็จะเดินมาตรงนี้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นบริเวณ ทางขึ้นถ้ำ ตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ อีกทางหนึ่งค่ะ ข้างบน ข้างบน เป็นถ้ำที่ใหญ่นะ เพราะว่าภูเขามันจะยาวมาก เนี่ยค่ะ ทาง มีลูกศรทางขึ้นถ้ำ แล้วก็จะมีเนี่ยประวัตินะคะ ถ้ำลับล่อภายในถ้ำมีพระพุทธรูป ปูนปั้นองค์ใหญ่ปางมารวิชัย ชาวบ้านเรียกว่า พระปู่หลักเมือง รอบถ้ำมีพระพุทธรูปปางไสยาสน์ พระพุทธรูปแกะสลัก จากไม้จำนวนนับร้อยองค์ หน้าถ้ำมีพระพุทธรูปงาม พระพุทธรูป ปางมารวิชัย3องค์ ซึ่งสร้างขึ้นในสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นหรืออยุธยาตอนปลาย ที่ศาลาราชสามัคคีมีรอยพระพุทธบาทแกะสลักจากหินทรายแดง สลักภาพมงคล108ประการ เนี่ยค่ะ อ่านได้นะ ป้าก็อ่านแค่นี้ อ๋อ ตรงนี้เป็นรายละเอียดถ้ำลับล่อค่ะ เนี่ยค่ะ ขยายอ่านกันได้นะคะ ก็มีทั้งหมด8ถ้ำกระจายอยู่โดยรอบมีบันไดทางขึ้นสำคัญ3ถ้ำคือถ้ำไทร ถ้ำพ่อปู่หลักเมือง และถ้ำอ้ายเต ภายในถ้ำนอกจากจะมีความสวยงามตามธรรมชาติจากหินงอกหินย้อยแล้ว ยังขุดพบ โครงกระดูกมนุษย์สมัยก่อน ประวัติศาสตร์บริเวณหน้าปากถ้ำไทรและพระพุทธ รูปเก่าแก่ที่ชาวบ้าน อาจจะไม่ชัดใช่ไหม กล้องไม่ค่อยโฟกัส เนี่ยค่ะ อาจจะถือกล้องเร็วหน่อย พูดถึงว่าถ้ามาเที่ยวหลายๆคนก็น่าจะ ขึ้นไปเที่ยวนะ ถ้ำ นี่มันถ้ำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ทางขึ้นค่ะ ตรงนี้จะเป็นแบบบันไดใหญ่หน่อยกว้างหน่อย อันนี้คือถ้ำที่สองที่ว่า เขาจะขึ้นไป ทางเขาจะใหญ่กว่าบันไดเขาจะใหญ่กว่า ถ้ำหนึ่งถ้ำสอง แต่รวมๆแล้วข้างบนมี8ถ้ำนะมีหินงอกหินย้อย สวยมากที่เขาเขียน อันนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียน ตั้งประดับอยู่ ก็มีกล้วยไม้ อากาศเริ่มนั่นแล้วค่ะ เริ่มเย็นแล้ว5 โมงกว่าแล้วมั้ง ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้ไปรษณีย์บุญนะคะ อุทิศให้แด่บิดามารดาผู้มีพระคุณอุทิศให้แด่เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทาง นี่ค่ะ ส่งบุญถึงคนที่คุณรักเขียนชื่อที่อยู่ของท่านส่ง ชื่อผู้รักคนที่คุณรักไม่เป็นไรค่ะอันนี้คือทำแบบไม่ต้องเขียนก็ได้ นึกเอาก็ได้นึกชื่อ บุญฝากทุกๆคนนะคะ พูดถึงสมัยก่อนเขาจะมีงานประจำปีทุกปีนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เงียบหายไปเมื่อก่อนวัดถ้ำรับร่อ งานประจำปีทุกปีค่ะ มีผู้คนมาเที่ยวทำบุญเยอะมากมาย เป็นวัดที่สงบอะ เพราะว่าอยู่ใน ป่านะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เจริญมากแล้วเพราะว่า เมื่อก่อนเป็นถนนดินลูกรัง ทางขึ้นถ้ำนั้นถ้ำที่สองนั้น สงสัยจะเสียงนก ปึ๊ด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  ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณอีกถ้ำหนึ่งนะคะเนี่ย ของถ้ำที่3อ่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีทางบันไดขึ้นถ้ำไป แต่สมัยก่อนนะจะไม่มีบันได เนี่ยค่ะ จะมีแผนที่ทุกถ้ำเลยค่ะ เนี่ยค่ะแผนที่เขาก็จะบอกไว้ นี่ที่ว่าเดินมาเที่ยวก็ เป็นถ้ำที่3ค่ะตรงเนี้ย น่าท่องเที่ยวมากนะคะใคร ผ่านไปผ่านมาจังหวัดชุมพรมาเที่ยวได้นะคะวัดถ้ำรับล่อค่ะ บรรยากาศก็ดีมาก เสียงมาจากข้างบน <laughs> กุ๊กกักกุ๊กกัก เดี๋ยวนี้บริเวณวัดเขาก็จะ เจริญมากแล้วพูดถึงสมัยก่อนนี่แบบ มันเป็นถนนลูกรังเข้ามาเมื่อประมาณสัก20 กว่าปีอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ วัดถ้ำรับร่อนี่ก็จะชื่อดังมากเพราะมีถ้ำสวยๆข้างในไง ลูกสาวเคยขึ้นไปเที่ยวสมัยเขายังอายุ 14-15 นี่มาเที่ยว ชุมพรเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นปากถ้ำที่2นะคะที่ว่าเมื่อกี้ถ่าย พอดีเมมเต็มก็เลย เปลี่ยนเครื่องถ่ายเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์มาถ่าย นี่จะเป็นด้านบนนะ ของถ้ำที่2พูดถึงว่าถ้ามาหลายๆคนนะ น่าไปเที่ยวชมนะ